ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้มาบ้านเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาสะสมไว้นะครับ สะสมพระหลวงพ่อกวยไว้นานแล้วนะครับวันนี้ก็ไป ขอแบ่งปันท่านมานะครับเนี่ยได้มาทั้งหมดประมาณแปดองค์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็นพระศิวลีนะครับเป็นพระศิวลีพิมพ์กลางล่มนะครับนี่ฮะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเนื้อดินนะครับแต่องค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมมวลสารของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ เป็นผงพุทธคุณล้วนๆนะครับแล้วก็จะมีมวลสารผสมบ้างนะครับนี่ฮะ ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ เป็นเนื้อที่หายากนะครับแล้วก็พิมพ์ที่ค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยนะครับนี่ฮะ เป็นพระศิวลี กลางล่มนะครับเป็นยุค อันนี้จะสร้างทีหลังจากเนื้อดินนะครับหลังจากเนื้อดินกดมาหมดแล้วนะครับหลวงพ่อได้เอาเนื้อผงพุทธคุณมาทำนะครับแล้วก็ จะมีมวลสารที่ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ จึงไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พระศิวลีกลางล่มนะครับนี่ฮะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังนะครับจะมีความเหนอะนะครับ เก่านะครับองค์นี้นะครับเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานสิงห์นะครับบางท่านก็เรียกพิมพ์ขาโต๊ะนะครับเนี่ย ฐานสิงห์นะครับปกโพนะครับนี่ฮะ องค์นี้หลังเรียบนะครับนี่ฮะ เนื้อผง พุทธคุณแก่น้ำมันนะครับบางท่านก็จะเรียกเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ย พิมพ์ขาโต๊ะนะครับปกโพนะครับนี่ฮะ เก่านะครับมีความแห้งเก่านะครับทั้งหมดนี้ได้มาได้บ้านเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะท่านสะสมไว้นะครับ ผมก็ไปขอแบ่งปันท่านนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาก็จะเป็น พระสมเด็จงิ้วดำนะครับนี่ฮะ ค่อนข้างจะหายากนะครับทุกวันนี้ครับไม้งิ้วดำนะครับนี่ฮะใช้มีดแกะนะครับสมัยก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็ไปให้หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนี่ฮะ ไม้งิ้วดำก็ถือว่าเป็นไม้ แก้คุณไสยแก้อาถรรพ์ต่างๆนะครับ เป็นไม้ทนสิทธิ์นะครับมีพุทธคุณเด่นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับยิ่งหลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกนะครับยิ่งมีมนต์ขลังเข้าไปอีกนะครับนี่ฮะ สมเด็จงิ้วดำฐานสามชั้นนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับ ดูความเก่าแห้งนะครับ เนี่ยสมเด็จงิ้วดำนะครับฐานสามชั้นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสังฆจายซึ่งถือว่าหายากนะครับ สังฆจายพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อโลหะนะครับโลหะผสมนะครับ นี่ฮะจะมีกิ่งนะครับองค์ใหญ่ ค่อนข้างจะหายากนะครับท่านก็ไปแกะพิมพ์เอาพิมพ์ มาจากหลวงพ่อขอมนะครับสมัยนั้นท่านก็ไปร่วมปลุกเสกกับพระของหลวงพ่อขอมนะครับ ท่านก็จะได้ถอดพิมพ์มาจากหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับท่านก็มาทำพระของท่านเองนะครับนี่ฮะ ด้านล่างก็จะมีอุดกริ่งนะครับนี่ฮะเป็นสังฆจายพิมพ์ใหญ่นะครับ มีสังฆจายอุดมสมบูรณ์นะครับโภคทรัพย์นะครับ เนี่ยด้านด้านข้างจะเป็นหลังแอ่นๆอย่างนี้นะส่วนใต้ด้านล่างจะมีเจาะอุดกริ่งนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับนานๆจะได้สักองค์หนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่สองนะครับ แถวที่สององค์นี้ก็ถือว่าหายากนะครับทุกวันนี้นะครับ เป็นพิธีพิธีจัตุรพิธพรชัยนะครับ เป็นขุนแผน นะครับขี่ ขี่กุมารนะครับหรือขุนแผนนั่งกุมารนะครับพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับนี่ฮะ วัดรัตนชัยอยุธยานะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับซึ่งหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกและเกจิอีกมากมายนะครับนี่ฮะ ถือว่าหายากนะครับขุนแผนพิธีสร้างชัดเจนนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะเขียนว่า วัดรัตนชัยหรือวัดจีนนะครับนี่ฮะจะจะมีตัวหนังสือปั๊มไว้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับต้องดูนะครับ พื้นจะแห้งนะครับแห้งเก่าได้อายุนะครับ นี่ฮะ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ปลุกเสกนะครับที่วัดรัตนชัยหรือวัดจีนนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นลีลานะครับ ลีลาสุโขทัยเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยนะครับมีลงในหนังสือนะครับพิมพ์นี้ ลีลาสุโขทัยซึ่งหลวงพ่อกวยได้มาถอดพิมพ์ทำเป็นพิมพ์ของท่านนะครับด้านหลังเราจะมองเห็นทรายเสกนะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับ ลีลาสุโขทัยนะครับ ลีลาย่างก้าวทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อกวยเองนะครับท่านเอามาล้อพิมพ์พระสุโขทัยนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับซึ่งเป็นถือเป็น ซุ้มกอเนื้อผงน้ำมันไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันเป็นยุคแรกๆที่ท่านสร้างพระซุ้มกอนะครับส่วนใหญ่เราจะพบเจอแต่เนื้อดินนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ มีความแห้งนะครับแห้งเก่านะครับนี่ครับ อุดมสมบูรณ์มีกูแล้วไม่จนนะครับพระซุ้มกอนะครับแล้วก็องค์ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับองค์นี้ก็จะเป็น เนี่ย นี้จะเป็นสมเด็จแสนนะครับ ออกวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับนี่ฮะจะมีชื่อนะครับด้านหลังจะปั๊มชื่อ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับองค์นี้จะเป็นยันเล็กนะครับนี่ฮะ จะมีพิมพ์ยันเล็กและยันใหญ่นะครับ นี่ฮะ เนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อพิงค์และเกจิอีกหลายท่านนะครับที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชาพระที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ